อืม เห็นไหม
เห็น
อยู่ ไร่ริมผา
ไร่ริมผา
ไร่ริมผาจะมี โฮมสเตย์ เขินนะ
เขินไรก็บอกดิ
อืม
วันนี้เรามากางเต็นท์
อ้าว
วันนี้เรามากางเต็นท์เราไม่ได้มาอยู่ห้อง
อืม อ่ะกางเต็นท์
รถเยอะมาก
มาวันไหนนะวันเนี้ย
วันนี้วันนี้วันจันทร์
อ่า
วันหยุด วันที่เท่าไหร่นะ
อืม
สองมิถุนา
แล้วก็ ไร่ริมผาจะมีวิวแบบนี้เนาะ
มาดู สวย เห็นหมดเลยเห็นวัดด้วย อันนี้หมอกหายไปแล้วตอนแรกหมอกเยอะกว่านี้เดี๋ยวตอนมีหมอกมาถ่ายอีก
อืม อืม มาเรามี coffee สวยนะเอาจริงๆอ่ะ ฮะ
ฝั่งนู้นสวยอะไปดูฝั่งนู้น
แล้ว <laughs> มีคนด้วย
คนคือเพื่อนเรา เข้าไปในคาเฟ่เลยอยู่ข้างนอก
ในคาเฟ่ก่อนก็ได้อ่ะมีคาเฟ่
แต่เราไม่ได้ซื้ออะไรนะ
อ้าว สวัสดีครับพี่
ระวังโดน
พระจันทร์เหรอ เห็นหน้าแค่เสี้ยวเดียวพระจันทร์เลย หน้าเสี้ยวเดียวนิดเดียวอ่ะเห็นหน้านิดเดียว
หิวและ แล้วสั่งหมูกระทะมา
แล้วก็เห็นวิวข้างหลัง
ไม่ได้ยินหรอก
จะนอนแบบนี้
อืม
อ่ะเขาถ่ายให้มา
เอา
ไปจี้
อ่ะต่อไป
มืดมาแล้ว
โพด
กี่โมงตอนนี้ดูนาฬิกา
อ่ะต่อไปอ่ะ
นาฬิกาหาย
น่าจะ
โพดโพดโพด
สี่โมงยี่สิบ
พูด
สี่โมงยี่สิบ ขึ้นมาแล้ว
ใช่เลยพี่ นะ
แล้วก็ เพื่อนที่นั่งกินมาม่า แต่สั่งหมูกระทะมาแล้ว
ไป
ไปดิ
ดูเต็นท์ ไป
เรียกปู
ขอโทษนะครับ <laughs> ไป
ไปไหน
ไปดูเต็นท์ เต็นท์เยอะ
หิวน้ำอ่ะ นี่นี่ห้องน้ำ
เออ อ่ะ ไป
นี่ห้องน้ำ
ไป
ไปทำไม ก็ห้องน้ำ
<laughs> ก็อาจจะเผื่อจะได้รู้ไงห้องน้ำอะไรเปลี่ยนไปมั่ง
เอ่อ ห้องน้ำแบบนั่งยอง
เฮ้ย
มี
โกหก
ห้องน้ำ ห้องน้ำยองหนึ่ง
<laughs> โกหก
กับแบบ
เห็นเห็นแล้ว
แบบโถหนึ่ง
เออ
แล้วก็ห้องอาบน้ำสอง
แต่รู้ไหมอันนี้ห้องผู้ชาย
ฮะ
รู้ว่าอันนี้ห้องผู้ชาย
ไม่รู้เข้าหมด
ผู้หญิง <laughs> มัวตัวมากเขาอะ
ห้องอาบน้ำสองมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย
อ่ะไป
ไปไปดูเต็นท์กัน
คนเยอะมากอ่ะ ไป
อะไร อะไร
เร็วเร็วรถมา รถมา
นี่รถเรา
อ่ะ
นี่ที่จอดรถ
อันนี้ที่จอดรถ
จอดได้เยอะเข้ามาได้เลย
เต็นท์ แต่
เอ้ยปิด
เสียดายนิดนึง
ปิดอันนี้
เสียดายนิดนึงที่ ไม่ได้เช่าบ้าน ก็เลยไม่รู้ว่าบ้านเป็นแบบไหนบ้าง
อืมเราตั้งใจมากางเต็นท์ไง
อืม
วันนี้มีก่อสร้างก็เลย เสียงดังนิดหน่อย เต็นท์รกๆ
เต็นท์รกๆ ตอนนี้กี่โมง
ตอนนี้สี่โมงยี่สิบสาม
อืม
ประมาณนั้น
ไปเรื่อยๆ
เหนื่อย
มีกระจก
แต่ไม่เห็นหรอกเห็นแต่พื้น
มีกระจก
มา มาก่อนวนมา
เดี๋ยวไป
อืม
แล้วก็บอกว่ามันเป็น
อะไร ข้างไว้
มุ่งมั่นดีว่ะชอบ
หนึ่งสองสาม
ถ่ายวิดีโอ
ใช่
ตัดเอา
เออใช่ แล้วก็เดิน ไปหนึ่งสองสาม
บอกเดิน